สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน คลิปนี้ก็มาพบพ้อกับดอลลาร์พารวย อโยหรือว่าอโย Channel ผมพี่น้อง เอาครับผมในคลิปนี้จะมา พาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามแนวทางของรัฐบาลไทย ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2569 กัน อันนี้ก็เป็นสายด่วนของอาจารย์โยเลยเพื่อนพี่น้องสายด่วนก่อนเที่ยงครับผมก็จะเผยจะพลาดเด้อเพื่อนพี่น้อง แนวทาง เด็ดๆทั้งนั้นครับผมกดติดตามเอาไว้เพื่อนพี่น้องว่าจะเป็นของผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าอาจารย์เจี๊ยบครับผมสายด่วนวันที่ 17 มา วันเลขออกด้วยพ่อแม่พี่น้องสายด่วน ว่าจะเป็นของผู้ใหญ่ใจดี หรืออาจารย์เจี๊ยบอาจารย์โย อาจารย์เจี๊ยบก็เจ้าของช่องถุงทองพารวย หรือว่าถุงทอง Channel ครับผมให้ติดตามทางช่องดอลลาร์พารวยได้เลยครับผมเดี๋ยวแอดจะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เป็นขอ ID ไลน์อาจารย์เจี๊ยบเดี๋ยวแอดจะขึ้นที่หน้าจอให้เด้อครับผมแท็กทักเข้าไปหาเพิ่นได้เลยครับผมท่านใดที่ติดตามผลงานของอาจารย์เจี๊ยบ หรือว่า ช่องถุงทองพารวย หรือว่าถุงทอง Channel กะ ทักเข้าไปหาเพิ่นได้เลยครับผมสำหรับแนวทางของอาจารย์เจี๊ยบ หรือว่ามีหลาย หลายอาจารย์อยู่ในช่องเพิ่นนั่น เพิ่นจะลงให้อยู่ ในไลน์เลยเพื่อนพี่น้องหรือว่าอยู่ในกลุ่ม เอาอันนี้ก็เป็นของสายด่วนอาจารย์โยสายด่วนก่อนเที่ยงครับผมท่านใดที่เพิ่นรอคอยหรือว่าเพิ่นเคยติดตาม ว่าจะเป็นสายด่วนอาจารย์โยสายด่วนอาจารย์เจี๊ยบสายด่วนผู้ใหญ่ใจดี ในวัน หวยเลขออกครับผมก็จะเผยจะพลาดครับผมให้กดติดตามเอาไว้ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อครับผมจะบ่พลาดแนวทางข่าวสารเด็ดๆดีๆกับทางช่อง ดอลลาร์พารวย หรือว่าอโย หรือว่าช่องอโย Channel ก็ได้ครับผมเอาคลิปนี้แอดจะพาพ่อพี่น้องมาติดตามแนวทางของ รัฐบาลไทย ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2569 เป็นสายด่วน เพราะว่าอาจารย์โยเพิ่นได้ลงสายสุดเต็มไปแล้วครับผมอาจารย์โยได้ลงสุดเต็มให้แล้ว อันนี้มาเบิ่งของ ชุดสายด่วนอาจารย์โยครับผม เดี๋ยวแอดจะเอาทั้งสาย ชุดเต็มแล้วก็สายด่วนมาให้เบิ่งพร้อมครับผมในคลิปเดียว เอาเพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วครับผมว่าจะเป็นเลขวิ่ง ฟันเม็ดเดียวแข็งๆเลย เอาสำหรับ FC แฟนคลับของอาจารย์โยนี่อย่าเพออย่าพลาด นี่แอดก็ได้มาถ่ายทำที่ อากาศบรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮาครับผมคือว่า อยู่แม่น้ำ ลำห้วยครับผมลำห้วย แอดมันอากาศเย็นดีพ่อพี่น้องอยู่ใกล้น้ำเย็นครับผม มีเสียงป่าเสียงนกเสียง อันนี้บรรยากาศดีมากครับผมเอาครับจึงได้กะ ฝากไว้นำครับผมให้กดติดตามเอาไว้เด้อครับผม หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องนำแน่พ่อแม่พี่น้อง ปีใหม่นี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง โชคดีกันครับผมเพราะว่าปีใหม่ปี69แล้วครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันที่16แอดมาอัดคลิปในตอนเย็นวันที่16ก็ไปปล่อยพรุ่งนี้ เป็นวันที่17มกราคม2569เอาก่อนอื่นก็มาดูคำเตือนก่อนพ่อแม่พี่น้องก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของสายด่วนอาจารย์โยหรือว่าสายด่วนก่อนเที่ยง มาดูคำเตือนก่อนพ่อแม่พี่น้องคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดพ่อแม่พี่น้องไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นครับผมสนับสนุนแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเอาพ่อแม่พี่น้องก็ ติดตามเอาไว้ครับผมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับผมเพราะว่าเป็น แนวทางของ รัฐบาลไทยในวันที่17มกราคม2569กัน พี่น้องของอาจารย์โยไปเบิ่งของ ชุดเต็มเพิ่นก่อนครับผมชุดเต็มอาจารย์โยเพิ่นพี่น้องชุดเต็มของอาจารย์โยนี่เพิ่น รัฐบาลไทย ในงวดวันที่17มกราคม2569 อ.โย เพิ่นให้วิ่งรูด3กับ4เพิ่นให้วิ่งรูด3กับ4ว่าชุดเต็ม หลักร้อยของอาจารย์โยจะมีเพิ่นให้หลักร้อยเพิ่น ได้ที่8กับ3หลักร้อย8กับ3งวดเก่ากับเพิ่นก็ให้2กับ7ก็มาที่7ผลรางวัลออก706เต็มๆ ของอาจารย์โยงวดนี้เพิ่นให้8กับ3ส่วนจับคู่เพิ่นจับให้4ตัวจะมี38 39 48 49ส่วน3ตัวเพิ่นจับให้ก็มี338 339 838 839เด่นล่างเด่นล่างเป็นจะมีให้โย3ตัวเข้ามาตลอด หลายงวดติดแล้วท่านใดที่เพิ่นติดตามหรือว่าเป็น FC แฟนคลับของอาจารย์โยนี่ เพิ่นรู้ดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้เข้ามา3งวดซ้อนติดแล้วสำหรับเด่นล่างของอาจารย์โย เพิ่นเด่นไปที่1มี1มี5มี7งวดนี่เพิ่นให้มี1มี5มี7สำหรับเด่นล่าง หาคู่ติดเอา งวดที่แล้วก็เพิ่นให้ อัน6ก็มาที่16งวดนี้เพิ่นให้1มี1มี5มี7เอา มักตัวใดก็หามาใส่เอาเด้อสำหรับ เลขเด่นล่างของอาจารย์โยเอามาเบิ่ง สายด่วนสิเนี่ยพ่อแม่พี่น้องด่วนก่อนเที่ยง ด่วนก่อนเที่ยงนี่จะมาวันเลขออกเลยพ่อแม่พี่น้องสำหรับแนวทางสายด่วนก่อนเที่ยงของอาจารย์โยบ่ว่าจะเป็นของอาจารย์โย ของผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าของอาจารย์เจี๊ยบ ก็จะเผยจะพลาดครับผม สายด่วนนี่เด็ดๆทั้งนั้นฟันให้เม็ดเดียวจนแข็งท่านใดที่รอคอยหรือว่าเคยได้เคยหมานเคยเฮงเคยปังกับสายด่วนแล้วก็อย่าเผลออย่าพลาดครับผมให้กดติดตามเอาไว้เด้อครับผมสำหรับแนวทางสายด่วนรัฐบาลไทยอาจารย์โยเอาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกันเลยครับผม สำหรับสายด่วนก่อนเที่ยงอาจารย์โย ในวันที่ 17 มกราคม 2569 อ.โยวิ่งรูด เพิ่นให้วิ่งรูดมี 3 มี 4 มี 3 กับ 4 เด้อแต่ว่าเพิ่นฟันให้เม็ดเดียวคือ 3 ฟันให้เม็ดเดียวคือ 3 เม็ดเดียว 3 โคโล แล้วก็เพิ่นจับคู่ให้ก็มี 39 38 39 แค่นั้น 2 คู่ 2 หาง เพิ่นล่องไว้แค่ 48 กับ 49 ตัวล่องสิ 48 49 ส่วน 3 ตัวเพิ่นจับให้มี 338 838 339 839 ส่วนเด่นล่างงวดนี้เพิ่นก็ให้ที่ มี 1 มี 5 และมี 7 มี 1 มี 5 และมี 7 เด้อล่างน่ะมีเด่นอยู่ 3 ตัว ท่านใดมีตัวเด่นๆหรือว่าเด็ดๆแต่ก็มาจับใส่กับของอาจารย์โยได้เลย เพราะว่าเลขเด่นล่างเพิ่นเข้ามาหลายงวดติดแล้วครับผมสำหรับเด่นล่าง 3 ตัวงวดนี้เพิ่นได้ 1 มี 1 มี 5 มี 7เอาครับผมแคปหน้าจอยเอาไปพิจารณาเบิงชอบจังจัดคัดเกลื่อนพานทุกสูตรทุกแนวทางทุกตัวเลขทุก ตัวเบอร์นี้มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดได้ทั้งนั้นครับผม เอาผมพี่น้องกัน ของอาจารย์โยเอา สุดท้ายนี้แอดก็ต้องขอ อนุญาตออกก่อนพ่อพี่น้องสำหรับสายด่วนอาจารย์โยพ่อพี่น้องเอา มันกัดช่วงนี้ก็คำแรงๆแล้วพ่อพี่น้องก็มี เพิ่นมา ป่าลัดงัวลัดควายแล้วพ่อพี่น้องสำหรับ ตอนเย็นๆพ่อพี่น้องอากาศเย็นครับผมแอดกันไว้มาถ่ายทำที่ อยู่ ข้าง ลำห้วยพ่อพี่น้องบรรยากาศธรรมชาติดีครับผมเอาสุดท้ายนี้ก็ต้อง กราบขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามได้รับชมคอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่ากด Subscribe ให้กับทางช่องก็ขอกราบขอบคุณมากๆเอาสุดท้ายนี้ก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนร่ำๆรวยๆกันทุกทุกท่านเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าเจ็บขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนครับผมร่ำๆรวยๆกันทุกทุกท่านเด้อครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ดอลลาร์พารวยหรือว่าอาจารย์โย ต้องขออำลาไปก่อนเอาไว้พบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ